สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะ
สวัสดีครั บอ่า
ดิฉันนางนพศรวัฒนพานิชนะคะ
อ่าผมนายเสถียรวัฒนพานิชครับ
ค่ะที่เรามาวันนี้ก็คือว่าจากการที่เราถ่ายคลิปครั้งที่แล้วที่ว่าใช้สารบำรุงสารอาหารบำรุงพืชใช่ไหมคะ
ใช่
สารอาหารสารเสริมบำรุงอ่าบำรุงพืชที่เราไปใช้กับฟักที่เราไปถ่ายคลิปกัน
อาร์ดีสองห้าห้าหนึ่งอ่า
วันนี้เราได้นำผลิตผลที่เราได้ใช้สารบำรุงพืชตัวนี้เอามาให้ท่านผู้ชมได้เห็นของจริงนะคะ ดูจากลูกใหญ่ก่อนเลยนะคะ อันนี้ลูกใหญ่ที่สุดเลยนะคะ นี่ค่ะ สี่กิโลแปดขีดนะคะ อันนี้เห็นไหมคะ ผิวสวย น้ำหนักดีมากเลยนะคะะคุณเสถียรลองถือสิคะ
เนี่ยน้ำหนักดีมากเลยครับ หนักดูเหมือนลูกไม่ค่อยใหญ่นะครับ แต่น้ำหนักสุดยอด
นี่ค่ะ ที่เราต้องเก็บมาก็เพราะว่าเถาเนี่ยขาด เพราะน้ำหนักเขามาก
<laughs> อืม
จริงๆแล้วไม่ได้มีแค่นี้นะคะ มีเป็นประมาณประมาณยี่สิบกว่าผลค่ะ
มี มี พอดีจะมาฝากพวกอ่าชมรมหรืออ่าพวกที่ติดตามเผื่อเอาไปต้มฟักกินอะไรเงี้ยก็เลยเอาต้องตัดมาก่อนมีเล็กบ้างใหญ่บ้างนะฮะ
ค่ะ ในความเป็นจริงแล้วฟักที่เราปลูกเนี่ยเราตั้งใจว่าจะไปออกทำอาหารออกโรงทานงานเทศมหาชาติที่วัดแถวบ้านนะคะ
อืม
แต่ทีนี้ว่าด้วยสถานการณ์โควิดเราไม่สามารถที่จะออกโรงทานได้
อ่า
เราจึงตัดผลิตผลนี้มาเพื่อจะแจกแก่สมาชิก
มาอ่ามาแจก ฮะ
นะคะ ที่มีอุปการะคุณนะคะ เพื่อเอาไปเป็นอาหารแล้วก็เป็นที่ระลึกจากเราสองคนนะคะ เราไม่ได้ปลูกแบบจริงจังอะไร เราปลูกแค่
ปลูก
สนุกสนุกเล่นที่บ้านเป็นพืชผักสวนครัวค่ะ
อ่าสวนข้างบ้านนะฮะฮะแล้วได้ผลจริงๆนะครับอ่าใช้สารเสริมตัวนี้
ค่ะ ค่ะอันนี้ค่ะ
อ่าอ่าท่านใดที่กำลังต้องการหา เอ๊ะมาปลูกพืชต้นไหนดีได้ผลผลิตดีต้นเอ่อต้นใบไม่ค่อยจะแตกเลย ไม่ค่อยจะงาม ไม่ค่อยจะเอ่อมีมีแมลงมารบกวนอ่านะฮะแนะนำเลยนะครับ
ค่ะ
ตัวนี้อ่าน้ำยี่สิบลิตรต่อสารเสริมห้าซีซี ลองฉีดพ่นนะครับ แล้วท่านก็มาดูผลอีกทีว่าเป็นยังไง นี่ครับคืออันดับทำแบบมือสมัครเล่นนะฮะ
ค่ะ
ไม่ใช่แบบมืออาชีพ
ค่ะ แล้วเราก็หวังว่าในปีหน้าเนี่ยก็คือเราปลูกปีละครั้งนะคะ ปีหน้าถ้าหมดวิกฤตโควิดแล้วเนี่ยเราก็จะปลูกอีก
ฮะ
เพื่อทำอาหาร ส่วนมากโรงทานที่ออกก็คือจะเป็นต้มฟักไก่ตุ๋นนะคะ ที่จะไปแจกโรงทานนะคะ
แล้วก็
ทีนี้วันนี้เราก็เลยเก็บมาให้ท่านผู้ชมได้ดูว่าเราได้ปลูกจริงของจริงนะคะ แล้วก็ได้ใช้สารอาหารเสริมบำรุงพืชจริงๆค่ะ
แล้วก็ยังมีอีกต้นไม้หลายๆอย่างที่ที่ปลูกไว้ที่บริเวณบ้าน เดี๋ยวถ้า มีโอกาสว่างวันไหน เดี๋ยวจะถ่ายคลิปมาให้ดูอีกทีแล้วกันนะครับ
ค่ะสำหรับวันนี้เราก็ขอฝากผลิตภัณฑ์อาหารเสริมบำรุงพืชนะคะใช้เถอะค่ะค่ะไม่ผิดหวังนะคะถึงเราไม่ใช่เกษตรกรที่
แนะนำให้ใช้เลยครับแนะนำให้ใช้ได้เลย อ่า
มืออาชีพเรามีเรามีหน้าที่การงานแต่ว่าพอได้ทำสิ่งเหล่านี้เราก็เกิดความคิดที่ว่าต่อไปในอนาคตเมื่อเราได้ปลดเกษียณหรือว่าเราไม่ได้ทำอาชีพครูหรือทำอาชีพรัฐวิสาหกิจ เราก็จะยึดอันนี้นะคะเอาเป็นผลิตผลของเรา เราสองคนก็ขอขอบพระคุณมากนะคะที่ มีบางท่านก็ติดต่อมาทางคุณเสถียรนะคะหลังจากคลิปคราวที่แล้วก็ได้ติดต่อ
อ่า
สั่งซื้อสารอาหาร เสริมบำรุงพืชอันนี้นะคะ
ก็เลยอ่า ได้แนะนำไปวิธีการใช้ยังไงอะไรยังไงอ่าเดี๋ยวค่อย อ่าค่อยว่าอีกทีว่า เอ่อ มีบางคนก็ถามว่าพี่มันใช้ดีจริงไหมที่ออกดูผมดู YouTube ดูนู่นนี่บอกผมบอกอะผมแนะนำให้ใช้เลยใช้ดีจริงๆเพราะว่าผมใช้เองโดยที่แบบไม่ได้มาคนนั้นบอกคนนี้บอกไม่นะครับผมมาใช้เองเลยแล้วผมก็กล้าพูดได้เต็มปากเต็มคำว่าใช้ดีจริงๆแนะนำให้ใช้เลยครับ
ใหญ่สุดเท่าไหร่คะ
จริงๆแล้วใหญ่
เอ่อ
กิโล
ในนี้ใหญ่สุดคือสี่โลแปดแต่ที่ใหญ่ที่สุดคือหกกิโลค่ะ
อ่า
ค่ะที่ที่เก็บได้คราวนี้นะคะหกกิโลอุ้ยแล้วก็จะ
ประมาณนั้นเลยฮะ
<laughs> เนี่ยค่ะ ไอ้ขั้วมันหลุดเพราะว่ามันหนักมากแล้วมันทานน้ำหนักไม่ไหวนะคะ
อืม
ดกมากเลยนะคะ
ค่ะประมาณยี่สิบเจ็ด
อ่า
ยี่สิบแปดผลนะคะที่เก็บได้ค่ะ
อ่า อ่า
ค่ะ
ไม่ใช่อาดีฉีดพ่นตลอดใช่ไหมคะ
วัน
ใช่ครับฮะ
ใช่ค่ะ ก็วันนี้ก็เดี๋ยวท่านสมาชิกที่อยู่นี่ก็ นำไปเลยเอามาเป็นที่ระลึก
เอ่อประมาณเอ่ออันนี้ประมาณเจ็ดวันครับอ่าประมาณเจ็ดวันครั้งหนึ่งเพราะเรามีอ่า อ่าประมาณเจ็ดวันครั้ง
อันนี้คือรุ่นที่สองนะคะรุ่นที่สองรุ่นแรกเราทำไปเออเก็บไปแล้วนะคะ
ใช้อัตราเท่าไหร่นะคะ
อันนี้อ่าห้าซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตร แล้วส่วนที่ผิวสีเขียวเพราะอะไรไม่ไม่ใช่ผิวนี้นะฮะจริงๆแล้วเป็นจะออกเป็นอ่าเป็นนวลสีขาว
ค่ะ อ่า เป็นนวลนวลของเขาอันนี้อันนี้ขัดมา
อ่าตอนนี้แบบ
ค่ะ
เอ่อสำหรับคนพกพากลับบ้านจะได้แบบ
ค่ะ
อ่าไม่ติดมือไม่ติดมือหรือไม่อะไรเงี้ยก็เลยอ้าว
อ่าบางคนก็จะกลัวก็จะคัน
เช็ดให้เรียบร้อยซะก่อน
ก็เลยขัดขัดด้วยฟองน้ำนะคะขัดมาเพื่อจะให้เห็นผิวสวยๆนะคะจริงๆแล้ว
ครับ เดี๋ยวจะแปลกเอ๊ะทำไมฟักทำไมมันสีเขียวๆไม่เป็นสีขาว
ค่ะ ค่ะมันเป็นนวลเยอะมากเลยทั้งลูกเลยนะคะ
อ่าครับครับอ่าต้องเลยบอกซะก่อน
ค่ะสำหรับวันนี้ก็เราสองคนก็คงจะ
โอเค ครับผมเอาไว้โอกาสหน้ามีอะไรดีๆ
อ่า
บอกเบอร์หน่อยได้ไหมคะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะได้มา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 คุยกันใหม่นะฮะมาแนะนำกันใหม่ว่าได้ใช้อะไรบ้างแล้วอ่าเบอร์โทรศัพท์นะฮะหรืออยากต้องการทราบอะไรก็มี ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ ห้า เก้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง หก หรือ เบอร์ของคุณนภศรก็ได้
เอ่อคือของดิฉันก็มีอาชีพเป็นครูก็คงจะไม่สะดวกนะคะ
อ่าอ่า
ต้องขออภัยด้วยนะคะก็ติดต่อทางคุณเสถียรนะคะ
อ่างั้นงั้นมามาที่ผมเลยแล้วกันนะฮะศูนย์แปด
ค่ะ
หนึ่ง สี่ ห้า เก้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง หก
ค่ะ
อยากทราบอะไรใช้แบบไหนกับต้นอะไร พืชเล็กพืชใหญ่ต้นไม้ยืนต้น ได้หมดครับพริกกะเพรามะนาวมะกรูดได้หมดเลยนะครับอ่าอย่าลืมติดต่อมานะครับเดี๋ยวผมช่วยแนะนำให้ครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ไฟในใจ ไม่เคยมอดลง แต่ยังคง ลุกโชนมีพลัง แม้ใจเจ็บเหลือเกินต้องเดินบนเส้นทางตามความหวัง ความฝันของชีวิตเรา